เยอะเยอะ
อ๋อสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
พอดีมีสมเด็จขาโต๊ะมาส่งประกวดแล้วพี่ ช่วยดูให้ผมหน่อย
อันนี้ไปซื้อกล่องมายังครับ
ซื้อเนี่ยพี่เดินตามน่ะซื้อมา
ไม่ใช่กล่องที่ว่าจะมาส่งอันนี้เอามาให้ดูก่อนใช่ไหมครับโอเค
อ๋อยัง ครับพี่ใช่ครับ สวยด้วยพี่ปิดทองเก่าด้วย
มันยังไม่ใช่อ่ะน้อง ตามลองดูดิแปลกๆเลย
เนื้อว่านด้วยพี่สวยด้วย
พิมพ์มันไม่ตรงอะครับน้อง
ลูกค้าอะไรมาส่งอ่ะ
อ่ะเฮียมาพอดีอ่ะ
ขาโต๊ะ
น้องเขาเอาพระมาส่งขาโต๊ะ
ครับผม ขาโต๊ะเนื้อว่าน
อันนี้
ปิดทองเก่า
พิมพ์ยังไม่ใช่นะน้องแล้วก็ รุ่นนี้เนี่ยเนื้อเนี่ยจะไม่มี ยังไม่ผ่านนะครับ
มีพี่ผมรับประกันมี
ก็จากถ้าเกิดสากลเนี่ยไม่มีครับไม่มีแน่นอน
โอ้พี่ผมอุตส่าห์ไปเช่าเขามาเลยพี่เขาบอกว่ารับประกันแน่นอนของหลวงพ่อกลวยพิมพ์นี้มี
ก็คือคนขายเนี่ยเขารับประกันแท้เราก็เลยเอาผ้ามาประกวด
ครับผม
เอาตรงๆนะ พี่แนะนำเป็นความรู้แล้วกันสมเด็จคาโต๊ะปี15หลวงพ่อกลวยเนี่ยจะเล่นกันเป็นผงน้ำมัน นะส่วนองค์ที่น้องเอามาส่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเนื้อว่านสมุนเลือดอันนี้คือยังไม่ตรงพิมพ์
ครับผม
ก็คือมันยังไม่ผ่านครับยังไม่ผ่านครับน้อง
พิมพ์มันไม่ได้
อ่ะพี่
ลองเอาไป ถ้าเกิดเขารับซื้อคืนก็ลองเอาไปคืนเขาดูก่อนแล้วกันเนี่ย
เนื้อมันไม่ใช่
อ่ะ
แล้วก็
ช่วยผมหน่อย
พิมพ์ก็ไม่ตรง
ช่วยไง
ส่งประกวดองค์เนี้ยพี่
น้อง คิดว่าน้องเก็บตังค์มาดีกว่าพี่จะบอกอะไรให้น้องนะบอกน้องอะไรสักอย่างนะคือ1,000
อ่ะ ครับผม
ให้พี่10,000พี่ก็ช่วยน้องไม่ได้ เพราะว่าทีมพี่เนี่ยเป็นทีมสายตรงหลวงพ่อกลวยกิ่งแก้ว195ถ้าเกิดพระน้องแท้เนี่ยน้องไม่ต้องเสียเงินเลย1,000แต่คือทีนี้น้องพระน้องเนี่ยมันยังไม่ผ่านมันยังไม่ใช่มันยังไม่ตรงพิมพ์ คือครั้งเนี้ย พี่อาจจะตัดสินไม่ถูกใจน้องแต่เชื่อพี่เถอะทีมงานกิ่งแก้ว195เนี่ย
ครับผม
ตัดสินถูกต้องแน่นอน
ครับ
เก็บตังค์น้องไว้ แล้วก็ อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันบทเรียนแล้วกัน
ครับผม
ครั้งหน้าก็ มาลองดูใหม่
ครับ
สู้ๆน้องครับ
ครับ
สู้สู้สู้เอา
ครับขอบคุณ
ลองดูครับ
ใหม่ครับ
มากครับ
ครับครับ
ครับ